สวัสดีค่ะ และนี่คือ Kanda Fortune ค่ะสำหรับหัวข้อ Pick a Card หัวข้อนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบที่มีระยะทางเนาะหรือว่า long distance relationship นะคะ เรามาดูกันว่า long distance relationship หรือความสัมพันธ์ระยะไกลเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์และทิศทางในอนาคตของคุณและเขาจะเป็นยังไงเนาะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกแรกนะคะไพ่ Ace of Wands ตัวเลือกที่สองเป็นไพ่ Seven of Swords ตัวเลือกที่สาม The Chariot และตัวเลือกที่สี่ค่ะ Eight of Swords เลือกใบที่คุณรู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเริ่มไปดูคำตอบของคุณเลยค่ะ เหมือนทุกครั้งค่ะ เกม Pick a Card เป็นการอ่านแบบ General Reading แบบทั่วไป ไม่สามารถตรงกับคนทุกคนได้ เพราะฉะนั้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกค่ะ Ace of Wands นะคะ มาดูความสัมพันธ์ระยะไกลของคนกองนี้กันค่ะ ได้มองว่าคุณและเขาอาจจะคบกันมาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแล้ว อยู่กันในลักษณะของความผูกพันเนอะแต่อาจจะไม่ค่อยมี romantic feeling แล้ว แต่จะตัดกันก็ตัดไม่ขาดสักที ทีนี้ สำหรับความสัมพันธ์ของคนกองนี้ได้มองว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนเอ่อมันสร้างความหงุดหงิดหรือว่าไม่สบายใจ หนึ่งอาจจะด้วยระยะทาง สองคุณอาจจะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะเหมือนพยายามสื่อสารกันอย่างนึงแต่อีกคนนึงเข้าใจอีกอย่างนึงแต่ถามว่าจะตัดแล้วให้เดินออกไปได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ไพ่แนะนำคือคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนบางอย่างให้กับคุณ เพื่อให้คุณได้เติบโตทางด้านของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิต มันอาจจะต้องมีการปรับตัวทำเอ่อเหมือนให้เรียนรู้นะคะต่างคนต่างเรียนรู้เข้าหากัน แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้ตัดกันขาดไหมได้มองว่ายังไม่ขาด อาจจะมีการเริ่มให้โอกาสกันใหม่ด้วยซ้ำเลือกไพ่ใบที่สองนะคะ Seven of Swords รูปแบบความสัมพันธ์ของคนกองนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระยะไกลของคุณบางคนคือแต่งงานแล้วเนาะหรือว่ามี commitment บางคนเนี่ยคือมีความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็เออค่อนข้าง trust เหมือนกับให้ความเชื่อใจซึ่งกันและกัน แต่ปัญหาหลักๆ คือคุณไม่อยากจะอยู่ห่างกัน เพราะว่าเออมันเหมือนกับ ระยะทางมันทำให้คุณทรมานใจอะแต่ด้วยหน้าที่บางอย่างมันจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างไกลกัน บางคนอาจจะต้องหาเงินทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยได้มองว่าคุณยังมีการพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกัน มันมีการคุยกันตลอด มันก็ดูไม่น่ามีปัญหา ถ้าคุณไม่ตั้งข้อสงสัยหรือระแวงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะว่าปัญหามันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งคำถามหรือสงสัยเนาะ ทีเนี้ยความยุ่งเหยิงต่างๆเนี่ย มันจะสามารถจัดการได้ด้วยการ communicate หรือการพูดจากันอย่างตรงไปตรงมา เคลียร์ คุยกันให้รู้เรื่อง ความเข้าใจจะทำให้คุณผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามค่ะ The Chariot บางคนนะคะประกอบเป็นอาชีพแบบพวกเกี่ยวกับการเดินทาง แอร์ สจ๊วต นักบิน หรือว่าทหารตำรวจวิศวกรก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วอาชีพของคุณเนี่ยบางทีอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะกันบ่อยๆเนาะในเรื่องของไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ คนนึงเนี่ยใช้ชีวิตอิสระเสรีชอบออกไปข้างนอกสังสรรค์กับเพื่อนบางทีก็แบบมีการอัปเดตโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้อีกฝ่ายนึงแบบต้องคอยตามหรือว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขารู้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องแบบคอยจับตาหรือว่าต้องคอยตามตลอดหรือคอยถามตลอดทีนี้ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ระยะไกลเนี้ยเอ่อการที่จะลดปัญหาเนาะความขัดแย้งระหว่างคุณสองคนคือการปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระนะคะได้ไปใช้ชีวิตนะในส่วนที่เขาอยากจะทำบ้างเนาะบางครั้งเนี่ยรอให้เขามาบอกเราเองดีกว่าดีกว่าเราไปพุชแล้วถามเขาแล้วทำให้เกิดปัญหาเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่ค่ะ Eight of Swords ใบนี้นะคะมาดูลักษณะความสัมพันธ์ระยะไกลของคุณกับเขาค่ะได้มองว่าสำหรับคนกองนี้คือคุณและเขาค่อนข้างมีปัญหาเนาะในเรื่องของความขัดแย้งหรืออาจจะไม่ไว้วางใจกันเลยเนาะในบางท่าน บางคนเนี่ยมีในเรื่องของมือที่สามหรือว่าปัญหาความหึงหวงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างเครียดเนาะทีนี้ได้มองว่าบางครั้งเนี่ยเราแบบเราเหมือนเราด้วยความที่อยู่ห่างไกลกันนะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเขาทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าบางทีเราคิดไปเราก็เครียดไปเปล่าๆแนวโน้มในอนาคตนะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง reconsider ให้ลองคิดพิจารณาดูทุกคนนะควรจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันเนาะไพ่ Milk and Honey คือความอุดมสมบูรณ์นะคะทีนี้ถ้าเกิดสมมติคุณอยู่ตรงไหนสมมติตอนนี้คุณไม่ได้อยู่กับเขาแล้วคุณก็มีความสุขดีเนาะ enjoy กับโมเมนต์นี้ดีกว่าเนาะพยายามอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดมากทำให้มันเกิด